เอาล่ะ พวกเรามาถึงแล้ว
นั่นมัน TIE Fighter จาก Star Wars หรือเปล่า นายคุณเหรอเทสแท็ก เออ ขอโทษด้วย คุณจับผมขึ้นมาทำไมอะ ขี้กากซิลิคอนอยู่ไหน
ไม่ อย่า ตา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 
Crazy Diamond เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ขี้กากซิลิคอน ผมไม่มีไอ้ตัวนั้นหรอก แท็กคุณจะทำอะไรวะ ท่านเอา SSD ไปฟื้นฟูดาว งั้นก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน เอาละ ประกอบเรียบร้อยแล้ว เตรียมกลับร่างได้เลย
ดูสภาพที่มันประกอบ
จะกลับร่างแบบนี้จริงเหรอ ยังไม่รู้เลยว่าจะกลับร่างแบบอีท่าไหนอะ เบนรู้สึกเหมือนไอ้นั่นมันมาแล้ว SSD ข้าล่ะ ข้าจ่ายเงินไปแล้วนะ
รู้สึกเหมือนได้เวลาฮีโร่แล้วสิ
ไอ้ไดโนเสาร์ขี้เลือน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว
เบน รถผู้ล้างมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
อมตะคุม
เฮ้ย หน่อย เบน รอมาให้หน่อย กระเบนติดในตา
เปลว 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 เปลว
SSD มันอยู่ไหน
เฮ้ย เปลว เปลว
มันหายไป บอกมาว่า SSD ของข้าอยู่ไหน
ไปไปเถอะไอ้หน้าหมึก ลำโพง JBL เดินได้
บอกมาว่า SSD อยู่ไหน บอกให้กูโง่สิ
อยู่ที่ดาวเพโตเปีย
เวลแก๊กมันไปเพโตเปียแล้ว
อปัจฉยาปฏิเทเทนา อปัจฉยาปะเทพึบพึบพึบ อปัจฉยาปะเทเทิบเทิบเทิบ อปัจฉยา
ไอ้ขี้กากซิลิคอน เอา SSD มาซะ
ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด
ทำไมข้าต้องไว้ชีวิตเจ้า
ข้าจะไปซื้อข้าวหมูแดง
เจ้าทำไมถึงตอบกวนแบบนี้ หัวชัดโว้ย เอา SSD ข้ามา ข้าจ่ายเงินไปแล้ว
มันของข้าไม่ใช่เหรอ อย่าเอาไป
เหมือนมาช้าไปหน่อย เออ แป๊บ ไอ้นี่มันใช้ SSD จนพื้นที่เต็มแล้วนี่หว่า หาใหม่ก็ได้เว้ย ตอนนี้เขาเป็นไงบ้างเหรอ ถ้าเป็นไงแล้ว
ข้าขอฝากให้ Ben 10 ไปช่วยกู้ดาวแทนข้า เบน เอาเขาข้าไปแล้วไปช่วยดาวซะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
Crazy Diamond เออ ช่วยได้ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม แต่เขาคนนั้นไม่
ใครบอกว่าฉันไม่กลับมาล่ะ ไอ้ขี้เกลือซิลิคอนของนายยังอยู่ในออริสิต แต่ฉันขอเขาฉันคืนแล้วกัน ขอบคุณที่พวกนายมากู้ดาวแล้วกันนะ
พวกเขาดูดีใจกันเนาะ ใช่ไหม แล้วจะกลับบ้านตอนไหนล่ะ